สวัสดีครับนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะพาไปดูนะครับ สิบสอง ฟอนต์ที่นิยมใช้ในงานพิมพ์การ์ดนะครับในงาน พิมพ์การ์ดงานพิธีต่างๆนะครับ ซึ่งก็ไม่ได้ตายตัวนะครับว่าจะต้องเป็นแบบมาตรฐานนะครับแต่เท่าที่สังเกตดูนะครับในการพิมพ์การ์ดต่างๆนะครับงานต่างๆเนี่ยนะครับก็จะ ออยู่ประมาณนี้นะครับก็ไม่เกินนี้นะครับอีกอย่างหนึ่งก็เป็นความชอบส่วนตัวด้วยนะครับอ่าซึ่งจะมี รูปแบบตัวอักษรหรือฟอนต์อะไรบ้างอ่ะเรามาดูกันครับ อ่าสิบสอง ฟอนต์นะครับที่นิยมนะครับที่สังเกตมานะครับว่าที่นิยมใช้ในการพิมพ์การ์ดงานพิธีต่างๆเนี่ยนะครับก็จะมีอันดับหนึ่งเลยนะครับก็ที่เห็นบ่อยนะครับก็จะเป็น อ่า ที เอช นะครับ Charm of เอ ยู นะครับ Charm of เอ ยู ทีนี้รูปแบบตัวหนังสือก็ตัวอย่างก็จะเป็นประมาณนี้นะครับตัวประมาณนี้นะครับเป็นเป็นเหมือนตัวเขียนนะครับอันดับที่สองนะครับ ก็คือ ดี เอส เอ็น มันธนานะครับ ดี เอส เอ็น มันธนาเรามาดูตัวอย่างกันครับตัวอย่างของตัวหนังสือก็จะประมาณนี้นะครับ ก็คล้ายๆกับตัวแรกแต่จะเล่นหางมากกว่าแล้วก็เอียงนะครับอันนี้คือ ดี เอส เอ็น มันธนา ต่อมารูปแบบตัวที่สามนะครับรูปแบบฟอนต์ตัวที่สามนะครับ ดี เอส เอ็น ยังอยู่ในตระกูลของ ดี เอส เอ็น นะครับเป็นวิสกานะครับเป็นวิสกาเอามาดูตัวอย่างนะครับตัวอย่างการ์ดก็จะเหมือนการเขียนด้วยตัวหนังสือที่เขียนด้วย Speedball นะครับเขียนด้วย Speedball ประมาณนี้นะครับ ก็เจอบ่อยอยู่นะครับในงานพิมพ์การ์ดต่างๆโดยเฉพาะการ์ดงานบวชนะครับต่อมาอันดับที่สี่นะครับก็เป็น ดี เอส เอ็น นะครับของตระกูล ดี เอส เอ็น นะครับฟอนต์ ดี เอส เอ็น อโนไทยนะครับอ่าเรามาดูตัวอย่างกันนะครับว่าตัวอย่างเป็นยังไงนี่นะครับตัวอย่างของอโนไทยก็จะเหมือนกับเป็นการเขียนด้วย ลายมือนะครับตัวผอมๆนะครับตัวผอมๆตัวตรงๆแบบนี้นะครับต่อมาอันดับที่ห้านะครับ บี ทู Size นะครับ บี ทู Size ประชาอุทิศ N นะครับอ่านะครับ บี สอง Size นะครับประชาอุทิศ N นะครับนี่นะครับตัวอย่างของการ์ดก็จะคล้ายๆกับ ดี เอส เอ็น วิสกานะครับเป็นเหมือนกับแต่อันนี้จะเหมือนกับการใช้พู่กันนะครับก็จะมีการเล่นหางนะครับแบบนี้นะครับเหมือนกับการเขียนด้วยพู่กันนั่นเองนะครับต่อมาอันดับที่หกนะครับ ที เอส เขียวเป็ด เอ็น พี นะครับตัวอย่างเป็นแบบไหนครับตัวอย่างก็จะเป็น เหมือนกับการเขียนด้วยลวดลายประมาณนี้นะครับต่อมานะครับอันดับที่เจ็ดนะครับเป็น ดี เอส เอ็น เหมือนกันนะครับเป็น ดี เอส เอ็น ดี เอส เอ็น พิสิทธิ์นะครับตัวอย่างเป็นแบบไหนครับตัวอย่างก็อาจจะเป็น คล้ายๆคล้ายๆกับด้านบนอยู่นะครับแต่ว่าตัวหนังสือจะเรียบแล้วก็เอนนะครับตัวเอียงไปทางขวานะครับต่อมานะครับเรามาดูอันดับที่แปดกันนะครับ อันดับที่แปดเนี่ย เค ที สมาน นะครับ เค ที สมาน อ่านี่ตัวอย่างการ์ดนะครับก็จะเป็นการ์ดตัวเข้มๆหนาๆหน่อยนะครับเป็นตัวลีลาเหมือนกับการวาดแต่งการเขียนด้วยพู่กันนะครับก็เห็นนิยมใช้กันเยอะอยู่พอสมควรนะครับ โดยเฉพาะการ์ดงานบวชอีกเช่นเคยนะครับต่อมามาดูอันดับที่เก้านะครับ ที เอส อ่าแสงจันทร์ ที ซี นะครับ ที เอส แสงจันทร์ ที ซี อ่าตัวอย่างของแสงจันทร์ ที ซี เป็นแบบไหนครับอ่าเป็นแบบนี้นะครับอ่าต่อมาอันดับที่สิบนะครับ เป็น ที เอช นิรมิต เอ เอส นะครับเป็นของตระกูลอ่านะครับของตระกูลฟอนต์ ที เอช นะครับนิรมิต เอ เอส อ่าตัวอย่างครับตัวอย่างการ์ดก็จะเป็นแบบเรียบๆนะครับก็ไม่ถึงกับวิชาการจนเกินไปนะครับก็เจอสลับเหมาะสำหรับงานที่ใช้ไม่ไม่อยากให้มันลีลาเกินไปลวดลายเกินไปนั่นเองนะครับ ต่อมาอันดับที่สิบเอ็ดครับอันดับที่สิบเอ็ดเนี่ยเป็น เค ที สมานเบญจรงค์นะครับสมานเบญจรงค์ดูตัวอย่างของสมานเบญจรงค์นะครับอ่าก็จะคล้ายๆกับ ตัวหนังสือที่เขียนด้วยพู่กันนะครับวาดด้วยพู่กันประมาณนี้นะครับ ต่อมาอันดับที่สิบสองครับสุดท้ายนะครับที่จะนำเสนอในวันนี้ก็คืออ่า ดับเบิลยู เอ เอส หรือ วาส แอด อ่า มารีนา เอ็น พี นะครับตัวอย่างเป็นแบบไหนครับอ่าตัวอย่างเขาก็จะเป็นอย่างนี้นะครับก็เหมาะสำหรับที่อ่าเป็นการ์ดงานแต่งงานอะไรประมาณนี้นะครับก็เห็นบ่อยอยู่ในงานแต่งนะครับอ่าก็หวังว่านะครับ ทั้งสิบสองรูปแบบฟอนต์เนี่ยรูปแบบของตัวหนังสือเนี่ยนะครับที่นำมาเสนอวันนี้ก็น่าจะเป็นทางเลือกให้การตัดสินใจนะครับว่าเวลาเราจะพิมพ์การ์ดหรือนำไปใช้งานในการออกแบบเนี่ยแบบไหนน่าจะเหมาะกับเราหรือเราสนใจในแบบไหนในสิบสองแบบนี้ที่นำมาเสนอในวันนี้นะครับก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการรับชมนะครับโปรดติดตามในคลิปต่อไปนะครับว่าในคลิปต่อไปเนี่ยจะมีอะไรบ้างนะครับแล้วก็ในส่วนของฟอนต์ทั้งสิบสองฟอนต์เนี่ยนะครับเดี๋ยวผมก็นำไป แนะนำอยู่ในการพิมพ์การ์ดนะครับด้วยตัวเองนะครับการพิมพ์การ์ดด้วยตัวเองไม่ ในกรณีที่เราใช้ไม่เยอะก็เหมือนกับที่เราไปจ้างในโรงพิมพ์เขาทำนั่นแหละครับก็ โปรดติดตามนะครับแล้วก็ลองดูคลิปข้างล่างนี้นะครับว่าเราจะนำฟอนต์สิบสองฟอนต์นี้ไปทำเป็นการ์ดงานพิธีต่างๆได้อย่างไรสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะเอาไว้เท่านี้นะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ